โซนนี้นะคะโซนริมสระเนี่ยค่ะอันนี้คือสระ เนี่ยค่ะสระจะอยู่ตรงนี้นะคะ สระค่ะแล้วก็เอามาฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า ร้านละโซนนี้เขาเรียกว่าโซนริมสระ ค่ะป้านาพาเดินดู โซน พาเดินดูโซนริมสระโอ้ของเยอะแยะเลย สินค้าน่าสนใจเยอะแยะเลย
อยากเข้าได้ โลนึง4-5 ล้านมัน ที่จะซื้อที่โน่น4 เดือน4 เดือนจะได้ แต่ก่อนอ่ะ4 เดือนได้ 40 กรัม นี่8 เดือนยังไม่ได้สักกรัมเลยมันไม่มีงานส่งออก
อุปกรณ์การช่าง ค่ะ
ตอนฝนตกก็หนาว
ขยับรถด้วยนะครับตรงนั้นจอดไม่ได้นะครับกไก่ทอทง9252พระนครศรีอยุธยานะครับขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
ร้านนี้มีทรงผนวด มีพระเพลิง ค่ะมีเหรียญด้วยนะร้านนี้นี่ค่ะ มีเหรียญทรงผนวดอยู่หนึ่งเหรียญแต่ป้านาไม่กล้าถามราคา แล้วก็มีเนี่ยค่ะพระพี่นางพระเพลิงพระพี่นาง มีทรงผนวดอยู่หนึ่งเหรียญมีพระเพลิงพระพี่นางอยู่หนึ่ง ไม่ธรรมดานะลูกปลั๊กไฟนะลูกโอ้พัดลม เธอซ่อมพัดลมไอ้นั่นไหมพัดลมไอ้โบอันใหญ่ๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวให้โอมมันเอามาให้ไอ้ที่ดูดเซเว่นนะโอเคได้เลย อะไรนะคอมเสียประมาณเท่าไหร่โดยประมาณ
ต้องมาดูหน้างาน
โอเค เดี๋ยวให้เขาเอามาให้ค่ะเดี๋ยวให้ลูกชายเขาเอามาให้เขาหาที่ซ่อมอยู่พัดลมเขาเสียเขา อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คิดถึงมีคนคิดถึงค่ะเขาบ่นหาโอ้โหคิดถึงมากเลย